สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพานิช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง และขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผู้อำนวยการเกรียงศักดิ์ดีประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มีนโยบายในการนำการบริหารตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาผนวกกับการบริหารแบบวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ จนเกิดเป็นโมเดล สอง สาม สี่ สู่วิถีพอเพียงอย่างยั่งยืน โดยมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานของผู้บริหารคือ มีมาตรฐาน ประสานความร่วมมือ ยึดถือคุณธรรม นำการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย รวยรอยยิ้ม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย
ส่วนคุณธรรมอัตลักษณ์ของเราคือ มีระเบียบวินัย ใส่ใจจิตอาสา นำพาพอเพียง
ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีผลงานเป็นที่ยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับการคัดเลือก การยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นสถานศึกษาพอเพียงในระดับดีมาก เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบจังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับสามดาว เป็นโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวสถิรคุณ และได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลค่ะ
โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพานิช ขอขอบพระคุณค่ะ